สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปกินเคบับกันนะครับ วันนี้ก็ 4:30ละ กินที่เดิมครับที่ร้านเซียโน่ วันนี้ก็มากับน้องๆ 2-3 คนครับ นี่ครับ กินเคบับแล้วก็ไก่ย่างต่อจากคลิปที่แล้วที่คุยไว้ว่า จะมากินไก่ย่างกันวันนี้ได้โอกาสมากินละ ไปดูกันครับว่าจะอร่อยไหมไป ถึงแล้วนะครับ นั่งโต๊ะไหน โต๊ะยาวเหรอ เออโต๊ะยาวก็ได้นะ เคบับไก่ เหมือนเดิมครับ
7 ดอลเอง
ใช่10 ดอล
เออ7
ไม่เจ็ดนี่ครึ่ง
อ๋อ for take away อย่างเดียว
อ๋อ เออ 10
Two chicken เรา
อะไรดีเนี่ย
เจ็ดมันถูก หมดอ่ะ
double decker burger
อ่า
เคบับ
อันเนี้ย
เอาอะไร
อะไรอ่ะ ชา
chicken
ชาอะไรนะ
ซาวาม
ชาวาม่าเนี่ยนะ
ชวาม่า
เนี่ยนะ
อ่า
อ๋อ
อันเนี้ยเหรอ
อันนี้ใช่ไหมคือเคบับเนี่ยนี่นะชาวาม่านะ
ใช่ ใช่ ถ้าจะเอา combo set มันก็จะมีน้ำโค้กกับไอ้เฟรนช์ฟรายให้
พี่เอาธรรมดา
ถ้าธรรมดาก็โอ้ยธรรมดา4.5
พี่เอา เออพี่เอาธรรมดา
เอา
ไก่ของพี่อ่ะ
อะไรไม่ได้เอาอะไรบ้าง
ของพี่ไก่
ผมเอาเนื้อครับ
เนื้อ
beef ชาวาลาชาชาวชาวามา
beef ชา วามา
ชาวามา
เนื้อ
พี่เอาไก่
เอา two beef shawarma and one no combo and one chicken shawarma
เนื้อ ห้าจุด เอ้ยเดี๋ยว จะเราแบบน้ำด้วยนะ
and น้ำยังไงพี่
5.5 ดอล
น้ำอารมณ์เหรอ
ใช่ได้น้ำอัดลม
ใช่ใช่มันมี ถ้าเป็น
อ่ะฮะ
combo set ถ้าเป็น combo set มันจะได้น้ำอัดลมด้วย
นี่ครับมากับ
ไม่เอา
จ่าบอลนะครับ
พี่แบบ
จ่าเต้แล้วก็
น้ำพี่พุ่งอะนะ
จ่าก๊อฟครับ
เอาเลยดีกว่ามั้งเอาเลยก็ได้วะพี่
เดี๋ยว
ผม no combo นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาบอเดี๋ยวอธิบายกัน
combo มันจะได้เฟรนช์ฟรายกับได้น้ำอัดลมกระป๋องนึง
ใน combo มันมีเฟรนช์ฟรายกับน้ำโค้ก
กระป๋องนึง
จะเอาไหม
เอาบอ
พี่เอาไหม
พี่ไม่เอาไงพี่ไม่กินน้ำโค้กไง
ถ้าไม่เอาก็ไม่เอา
เออพี่ว่าไม่เอาไงพี่ว่าจะ
เออไม่เอาไม่เอาก็ได้พี่ไม่เอา no combo
แล้วน้ำดื่มอ่ะไอ้ drinking water อ่ะ
chicken
เอาไหม combo
combo มีอะไร เอานี่ไงเอา chicken combo two chicken combo
อินเดีย
เอาเลยพี่
อินเดียอินเดีย
combo เซ็ตเลย
ผมขึ้นในไลน์ครับผม
ไปครับนั่ง
แล้วพี่เลือกเลย
โต๊ะยาวอ่ะดูบอลด้วยไหมหรอ
เขาดู
เขาดูคริกเก็ตหรือดูบอล
ถ้าเรื่องเสือตังปุ๊บเหงื่อเขาจะออกแบบนี้นะครับ
เข้ามา
ไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้คือเดินไกลก็เลยเหนื่อย
เดินไกลอ๋อเหนื่อยนี่หน่อย
นั่งสดครับพี่น้อง มันมีทั้ง ปั่นแล้วก็ กินไม่ปั่น
$2
$2
$2
แก้วละ2 ดอล
แล้ว
ลงก็ได้นะพี่เราก็
ค่าน้ำเปล่าอ่ะ
เข้ามา for
มีน้ำส้มครับ มันก็จะเป็นพวกขนมปังต่างๆนะครับครัวซอง น่ากินนะมีโดนัทนะครับ คัสตาร์ดเดนิช บรรยากาศนะครับ
น้ำขวดละ1 ดอล
ดูกลาสออน ดูกลาสออน
พูดเลยกี่ละ
กินน้ำเปล่ากับซื้อน้ำอะไรขวดใหญ่ดิ
กินน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
ได้
น้ำราคาขวดละ1 ดอ น้ำส้มแก้วละ2 ดอ
น้ำส้ม
ไม่
$2 ครับ ส่วนผมกินน้ำเปล่า จ่าบอลครับจ่าบอล
ครับผมสวัสดีผู้ไทยครับ
Yeah, okay, we got
ชู
two.
อย่าสั่นสิ2.4บ้านกันแก้วละ20 บาท
เป็นไง
ดูทำหน้าก็รู้แล้วตามใจแล้วผมว่า
ชิมดิชิมดิ
ชิมโลก ชิมเลย
น้ำส้วม
เป็นยังไง
ชิมเลยครับ
ล้ำก็จากอบ ล้ำก็ครับ
ขนาด
<laughs> ล้ำแปลกหน้าจะนั่น
ของมาเลย
<laughs> 70 บาทนี่นะนี่$2นี่
ครั้งแรกครั้งเดียวครั้งสุดท้าย
<laughs> เนี่ยสีหน้าให้มันล้ำๆกะ
อร่อยอร่อยอร่อย
มาแล้วครับน้ำส้ม
มันนั่นนะที่มันไป
2.4
อร่อยจะได้เนี่ย
กินน้ำของไอ้อินเดียนะ
มาครั้งแรกรสชาติเป็นยังไง
เขามองหน้าเราเป็นเหมือนล้ำนะ ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมก็กิน
นะครับน้ำเปล่าเรามาแล้ว
Thank you.
Thank you
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำส้มแท้
น้ำส้มแท้แท้จริงของจริงไม่ใส่อะไรเลยเออไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ใส่น้ำตาลเลย
คือมาทั้งลูกอ่ะทั้งเปลือกด้วย
อันนี้มันเหมือน มันเหมือนฟันอ่ะฟันทั้งเปลือกแล้วก็แยกเหมือนลูกใส่อ่ะปั่นแล้วก็แยก
เหมือนเอาทั้งลูกอ่ะใส่ลงไปปั่นเลยใช่
แต่ผมว่าสดชื่นนะพี่
กากออก
ใช่
กินแบบนี้
ใช่ใช่เพราะมันมีได้กลิ่นเนื้อ
สดชื่นดีเสียตังค์2.4
สดชื่นแหละไม่สดชื่นนี่หรือว่าแล้ว
นี่
เนี่ย ลำแต่เจ้า
ครับ นี่ผมกินน้ำเปล่าครับ
เฟื่อนๆหน่อยมีรสเปลือกนิด ไว้ตัวนี้แล้วกัน
เออเนี่ยพี่ดูเนี่ยมันเป็นคนลาว
เวลา
แจก ระหว่างเงิน10,000กับไอ้
ของกล่อง
กับของในกล่องน้องอยากได้อะไร
หนา
หนูอยากได้ของในกล่องอ่ะเปิดมา100,000โอ้โหโคตรโหดอ่ะ
อันนี้มันทำคอนเทนต์ตามเรียนแบบฝรั่ง
อืม
ฝรั่งมันทำก่อน ที่ว่าเอาเงินให้อ่ะ$100หรือว่าจะเอา
ของในกล่อง
ของในกล่อง
ผมต้องเปลี่ยนที่นั่งแล้วเนี่ย ย้อนแสงไหม
ย้อนย้อนย้อน
ย้อนแสง นะครับ
ถ่ายรูปก่อนนะแม่ถ่ายรูปก่อนต้องถ่ายรูปก่อน
คนละเจ้านะคนละเชฟ
อันนี้คือหนึ่งตัวใช่ไหมนี่
ผมว่า
ใช่
ไม่น่าใช่หนึ่งตัวนะนี่
หนึ่ง
นี่บอก combo set เหรอ
อืม
รสของที่ได้
ได้เวลาลองกินกันแล้วครับ
เห็นไหม มันไม่ได้เค็มขนาดนี้ เยอะคนละคนอ่ะเห็นไหม
เป็นโรคไตโรคเค็ม
นี่ใส่อันนี้ก็ได้นี่ ซอสเนี่ย
ใส่กลางนี่มะเขือมายองเนสอันนี้มะเขือเทศ
ต้องถามผมพี่ฮาร์ปอ่ะถ้าเป็นไก่อ่ะอาจจะไม่เค็มก็ได้
มันเป็นถ้าเป็นเนื้อมันจะมีเบคอนมันเค็มอยู่แล้ว
ไก่กี่คนสามคนเลยไหม
ไม่
ผมเนื้อของคนของเนื้อ
กินข้าวแล้วนี่
เอ้า
เดี๋ยวกลางนะ
ไอ้คือไก่เนี่ยมั้ง
เออ
ขนาดอยู่ประเทศไทยก็ยังไม่เคยกิน มากินอยู่นี่ก็เรียบร้อยรีวิวไม่
อืม
เค็มไหม
เป็นเลย
เป็นไง
ผมไม่เคยกินที่
อร่อย
ไม่เค็มใช่ไหม
ร้านไทยก็ไม่เคยกิน
มาก
ไม่มันก็รสชาติที่เรากินไปมันเป็นไงมันแป้งมันจืดมันอะไรก็ว่าไปตามนั้น
บองทรง
เค็ม
แค่นั้นเหรอพี่
แต่ของพี่ฮาร์ปอ่ะอร่อย นะ
มันก็ไม่เค็มมากแต่ก็เค็มอยู่
ไปเปลี่ยนได้ไหมพี่
แต่ก็
เออ ขอขึ้นมา
<laughs> ลองใส่มายองเนสดูครับ จะเข้ากันไหม
เอ้าเรียบร้อยโอ้ยไม่เข้า เซฟได้ไงวะ จอเลย
ใครยิง
ฮอยลุน ชาร์จจ่อเลยโกมันเซฟได้ ดูดิ จอเงี้ยโอ้โห
โอ้โห
โกเซฟได้
มายองเนสมัน เหมือนมายองเนสที่แบบว่า
ไม่ได้ใส่ไข่อ่ะ
เป็นครีม
ครีม
เป็นแบบ sour cream อ่ะ
โอ้น้องนี้คือเป็นตาแสบแท้ว่ะ
อ๋อซอสครีม เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
อืม
ไม่ใช่มายองเนสที่แบบว่า
ไก่ย่างวิเชียร
มันไก่ย่างด้วยนกบาลบูดิพี่
ประเด็นคือจะกินไงกินงี้เหรอ ไม่ให้ช้อนอ่ะ
Excuse me, can I have a spoon? อืม กินหอดบ้านเลยปะ
อะไรไหม
ผู้เฒ่าเฮ็ดแซ่บกว่านี้
<laughs> ที่บ้านอร่อยกว่า
อร่อยกว่า
ธรรมดา
มันก็ไก่เหมือนกันเหรอพี่ มันก็ไม่ได้มีเครื่องหมัก
รสชาติก็ กินได้ครับ อร่อยมาก แต่ก็ออกเค็มๆไปหน่อย
เค็มๆไปหน่อย เนี่ยเค็มเค็มกว่าวันนั้นเยอะ วันนั้นกินไก่อร่อยกว่านี้ หรือมันคนละเชฟ
คนละเชฟ ผมตั้งแต่นี้
เขาบอกว่าเค็มแต่ว่า
แต่หมด
เบิดไปแล้วจากความ
ไก่มันไม่ได้หมักแบบบ้านเราอ่ะมัน
คือเหมือนธรรมดาเลยอะของเขานี่หมักซีอิ๊วหมักซอสหมักอะไรเนาะ
ธรรมดา ครับไก่นี่คือแบบได้หมักมันแค่เครื่องมันทาช้า
มันจะไม่ได้หมักอ่า
ตะไคร้ป่ะพี่ตะไคร้อย่างเดียว
ตะไคร้อย่างเดียว
เนาะข้างในเขาก็มีมันฝรั่ง
ใช่ใช่ข้างในมีมันฝรั่งทอด แต่เนื้อไม่มีเนื้อคือมีเนื้อและเค็ม อย่างเค็มมันจะ ไม่กินนะครั้งหน้ากินไก่ดีกว่า คำแรกถูกใจคำต่อไปไตวาย
เริ่มกินไม่ลงแล้วเนี่ย
เค็ม
ไก่เป็นไงอร่อยปะ
ธรรมดาเกี๊ยวไหน
อันไหนได้หมด
ผมว่ามัน ไม่มีอะไรพิเศษอะพี่ปกติเลยมันแบบไม่มันไม่ว้าวอ่ะ
อ่า
วันนั้นอร่อย ไก่
เอาไป
วันนั้นไก่
ดูระยะเกมที่นั่นอร่อยกว่า
เออ
เพราะมันหมัก
ครับ ก็คือเราเรียกว่า รสชาติเขากับเราแบบคนละอย่าง ใช่พี่ใช่ เรากินสไตล์แบบเครื่องเทศแบบจัดจ้าน
ก่อน
เคบับ
เออแล้วพอเดี๋ยวนี้มันเอามา คอกัน
อืม
มันนั่นให้เป็นตัวแบบตัวเต็มๆเลยนะ มีตรงคอไก่มีตรง
เออ
อันนี้มันสับ
ทั้งตัวอันนี้มันมีไง
อันนี้มันสับให้เปล่า
อืม
ถ้าเขามี
ไม่อันนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีคอเลย
ก็เลยมีที่ขาย
คนละเชฟกัน
คนละเชฟ
อันนี้เขาเอาผมส้มๆนี่มีน้ำตาลผสมด้วย ตัวเดียวว่า
ก็เหมือน
เคบับ
มะกอกดองอ่ะ
ยังไม่เคยกิน
มันกินกับอะไร
ที่ไทยก็ไม่เคยกิน
มะกอกดองอ่ะ
ไม่เลย ไม่รับเลย
เปรี้ยวพี่ชิมแล้วเปรี้ยวมากเลย
อยู่ไหน อยู่ในแคมป์ยูเอ็นนี่แหละ รถพี่โรงพยาบาลอินเดียอยู่ตรงไหน
เนี่ยน่า
น่า
เอาตรงนี้เหรอ
อืม
เรื่อง
ตัดเลี่ยน
ทั้งเบิร์ด10 ดอล เอ้ยมีถุงบ่ ห่อใส่ถุงไปกินนะ พี่กอบเรากินคำแรกปุ๊บ จมว่าเค็มจุกคำสุดท้าย
ถ้ากินอย่างนี้เนี่ยสุขภาพดีเนี่ย <laughs> มีแต่ผัก
ใช่แต่แค่ มัดของชิเฟ่สิ แค่แต่บูชิเฟ่
ไก่ย่างครับ รสชาติก็อาจจะแบบ ไม่เหมือนไก่ย่างที่เรากินอยู่ที่บ้านเรา แต่ก็
กินแล้วก็กินหอดบ้าน
ว่าพอกินได้
ที่บ้านอะไรวะ
ที่บ้าน กินฮอดบ้านท่านเพื่อเขาแซ่บกว่า <laughs>
บ้านเราจะกินแบบว่าแบบเข้มข้นนะครับปรุงแบบเข้มข้นเนี่ย ที่นี่ก็ปรุงมันก็กินได้นั่นแหละแต่ว่า มันยังไม่ว้าวไง
คือไม่ลงใช่ไหม
อะไรมันคือ
จิ้มซอสจิ้มอย่างไร ซอสเจอขึ้นได้ เดี๋ยวจิ้มซอสแบบ
เป็นไฟ
แต่ว่าอาหารที่นี่เขาเหนียวดีกว่า แต่นี่ข้าวเหนียวกับเป็นตำบักหุ่งวันนี้
บะหมี่จ้าขึ้นมา ตรงไหนบะหมี่จ้า
เจ้าคนบันไดเดียวนี่
บะหมี่จ้า
ข้าวเหนียวเบิร์ดแล้ว
เบิร์ดแล้วจ้า บอกผักห้า นอกจากขายกาแฟขายอาหารไทยด้วย ส้มตำ ข้าวเหนียวไก่ย่างน้ำตกลาบ จะยิ่งดังระเบิดกว่ากาแฟ หมดเกลี้ยง เป็นไงครับทุกคนอิ่มไหม
ลืมฝืดครับ เหนียวพอหมดแล้วตรงนี้ ขอน้ำสักหน่อยนะครับ
ไหนบอกว่ากินอิ่มแล้ว
ไปจ่ายตังค์กันครับ อิ่มแล้ว ช่วงเย็นก็จะมีเจ้าหน้าที่มาใช้บริการกันเยอะนะครับ จ่ายตังค์ครับ
Okay.
เช็คบิลอ๋อ
This order, eh?
Yes.
Two shawarma. Two beef shawarma. One chicken shawarma.
Yeah.
One full chicken combo.
Yes.
$26.
Yes. 27 26. ชาวามา
Have $1?
$1.
It's okay, no, no, no need, no need. No need, no need. ले लेगा, लेगा, लेगा।
Thank you, sir.
Thank you.
Okay.
Okay. Thank you. น้องๆก็ยังไม่กลับกันนะครับ ก็ดูบอลกันต่อ ส่วนผมต้องกลับแล้ว ผมต้องกลับก่อนครับ เพราะว่ามีเข้าเวร6 โมงเย็น ตอนนี้ 5:35ก็เดินกลับแคมป์ไทยก็ประมาณ กิโลกว่าๆกิโลครึ่งได้ไหมได้ดิ ต้องพอดีเดินย่อยด้วยจ้ำเลย พี่น้องเลยครับ ไปไหนพี่
ข้าวไปให้เพื่อน
อ๋อเอาให้พี่ตายเหรอ เจอพี่น้องครับ มาเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาลอินเดีย โอ้ต้องรีบเดินกลับแล้ว จะทันไหม อาบน้ำอีก ทันไหมเนี่ย ไก่ก็พอกินได้อยู่นะ แต่ว่ามัน รสชาติแบบว่า มันก็ไม่ได้เหมือนของบ้านเรานะครับ มันจะออกแบบจืดๆนิดนึง มันยังไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ แต่เคบับสำหรับผมนี่คืออร่อย เค็มแต่ก็ไม่ได้เค็มเค็มมาก เค็มแบบพอดีพอดี ส่วนไก่นี่ยัง แอบว่ามันยังจืดอยู่นิดนึง รีบเดินครับ ตอนนี้ก็มืดไวด้วย เดี๋ยวไม่ทัน มีรถคนรู้จักไหมเนี่ย มีคนรู้จักก็เกาะติดรถไปด้วย กินเสร็จก็เดินย่อย นี่ก็ประมาณ5:40อิ่มมาก ข้าวเย็นไม่กินแล้ว เดี๋ยวฉันจะอาบน้ำแต่งตัวเข้าเวรเลย มืดนะครับตอนนี้ เริ่มจะมองไม่เห็นแล้ว รถมาหลบหน่อย เดินพยายามแบบ เดินให้เร็วๆ แทบจะจ้ำเลย แทบจะวิ่งนะครับตอนนี้ ใกล้ละอีกประมาณ500 เมตร อีก500 เมตรถึงแคมป์ครับ เดินเร็วมากไม่ดีจุก ก็ยังมีคนออกกำลังกายอยู่เลยครับตอนนี้ ที่นี่ออกกำลังกายกันจนถึงนู้นนะ 2-3 ทุ่มนู้นนะครับ ถึงแคมป์แล้วครับไปอาบน้ำแต่งตัวกันดีกว่า 6 โมงเย็นเรามาเข้าเวรกัน อีก10 นาที6 โมงเย็นพอดี ทันอยู่ ถึงห้องแล้วครับ ก็อาบน้ำแต่งตัวกันดีกว่าเหลืออีก10 นาที6 โมงเย็น เหนื่อยมาก คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ